สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน 2566 นะครับซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆรายการที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับและก็ช่องทางอื่นๆทั้งช่องทาง TikTok นะครับเนื่องจากมีคลิปที่ทะลุล้านวิวหลายคลิปทีเดียวนะครับโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ยนะครับต้องขอบคุณไว้ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ช่อง YouTube TikTok และเพจ Facebook นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญที่จะส่งผลถึงทุกลัคนาและจะส่งผลเป็นการเริ่มต้นไป4เดือนเลยนะครับเรียกว่าตำแหน่งดวงดาวในเดือนนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับและส่งผลเป็นการเริ่มต้นนะตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับแล้วก็จะส่งผลให้แต่ละลัคนาเนี่ยรู้สึกได้ทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงเลยโดยเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้นะครับเรียกว่าจะส่งผลให้แต่ละลัคนาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรู้สึกได้เลยโดยดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับจะย้ายราศีจากเดิมที่อยู่ที่ราศีสิงห์ย้ายเข้าสู่กรกฎเนี่ยโดยย้ายตั้งแต่ 27 สิงหาคมคือปลายเดือนสิงหาแต่จะส่งผลเนี่ยนะครับส่งผลแบบเป็นรูปธรรมเลยในเดือนกันยายนนี้ซึ่งได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์นะครับเรียกว่าเป็นราชาโชคเลยทีเดียวซึ่งดาวพระศุกร์นี้เนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนาพฤษภ ตุลนะและเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนากันและเมษฉะนั้น4ลัคนานี้เนี่ยนะครับในเดือนกันยายนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเงินนะโดยเฉพาะเลยการเงินจะดีขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะครับ เหตุการณ์ที่2นะครับ ดาวพฤหัสมีการเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือดาวพฤหัสเนี่ยมีการถอยหลังตั้งแต่29สิงหาก็คือปลายเดือนสิงหาคมนะแต่จะส่งผลเป็นรูปธรรมก็คือในเดือนกันยายนนี้โดยดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อเดินถอยหลังเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานสุภเคราะห์ความสุขความบริบูรณ์ทั้งมวลนะเริ่มเดินถอยหลังนะครับและการเดินถอยหลังเนี่ยจะถอยหลังยาวไปเลยนะ ถึงวันที่9มกราคม2567เลยถึงจะเริ่มเดินหน้าฉะนั้น4เดือนก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเกิดส่งผลนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะใน4ลัคนานี้ก็คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวธนู และก็ชาวลัคนามีนนะครับและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาพิจิกและกุมฉะนั้น4ลัคนานี้ จะเกิดเส้นทางชีวิตใหม่ นะฉะนั้นใครที่กำลังรอคอยกำลังอึดอัดอะไรก็แล้วแต่4เดือนนี้4ลัคนานี้ ผลของดาวพฤหัสจะส่งผลให้เกิดเส้นทางชีวิตใหม่นะครับ เหตุการณ์ที่3นะครับดาวอังคารเกิดการเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า ตำแหน่งของดาวอังคารเนี่ยในทางโหราศาสตร์นะครับ ได้เป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรมหาจักรเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วมหาด้วยนะมหาแปลว่าโอ้ยิ่งใหญ่เลยนะครับฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้เนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับจะส่งผล ให้กับ4ลัคนาเช่นกันก็คือดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษชาวลัคนาพิจิกและเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาวลัคนาตุลและชาวลัคนามีนฉะนั้น4ลัคนานี้ การเงินก็จะดีขึ้นแน่นอนเพราะดาวเจ้าเรือนเนี่ยเป็นมหาจักรนะครับมีบทกลอนทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกเอาไว้เลยว่า มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะฉะนั้นความหมายที่บทกลอนบอกเอาไว้เนี่ย ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้แน่นอน แต่จะต้องบากบั่นต้องต่อสู้ต้องอดทนต้องขยันมุมานะนะฉะนั้นเมษพิจิกตุลมีนการเงินจะดีขึ้นก่อนจะดีต้องลุยเต็มที่แล้วดีแน่นอนต้องอดทนเอาไว้นะครับ เหตุการณ์ที่4นะครับดาวอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะเป็นต้นกำเนิดของสรรพสิ่งเลยมีแสงสว่างขึ้นมาในตอนเช้าก็เกิดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นและดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีการย้ายราศีในเดือนกันยาวันที่18กันยายนแต่การจังหวะที่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยครับจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวอังคาร นะซึ่งเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วดาวอังคารเป็นมหาจักรดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปร่วมกันนะอันเนี้ยจะส่งผลเกิดการกระตุ้นนะให้บางคนเนี่ยนะเกิดความฮึกเหิมเลยชนิดบ้าพลังมุทะลุดุดดันลิงโลดโดดเด่นมีความแบบว่าคือพร้อมลุยทุกรูปแบบนะเปรียบเทียบก็คือเรียกว่าอาจจะมีสปอตไลท์มาส่องสว่างเลยทำให้เกิดพลังขับเคลื่อนนะเกิดพลังขับเคลื่อนอย่างบ้าบิ่นเลยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาสิงห์นะครับและเป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนากรกฎนะส่วนที่ไปกระทบต่อก็คือดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของชาวลัคนาพิจิกและเมษนะครับฉะนั้น4ลัคนานี้กรกฎสิงห์พิจิกเมษเนี่ย จะเกิดพลังขึ้นมาใหม่นะอะไรที่ทำอยู่ก็จะรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกสำเร็จรู้สึกขับเคลื่อนไปข้างหน้าบางทีเนี่ยจะต้องรอบคอบนะต้องรอบคอบต้องตรวจสอบให้รอบด้านก่อนจะทำอะไรไม่งั้นมันจะมุทะลุดุดดันแล้วอาจจะเกิดเป็นความเสียหายได้อันนี้ต้องระวังนะครับฉะนั้น4ลัคนาในแต่ละหมวดหัวข้อที่อาจารย์ได้พูดไปนะถ้าใครไม่มีลัคนาตัวเองอยู่ในสิ่งที่อาจารย์พูดก็ไม่ต้องน้อยใจนะไม่ต้องเสียใจว่าโอ้โห เราไม่มีซะแล้วเราเหนื่อยเหลือเกินเราต้องการกำลังใจเหลือเกินยังไม่มีเดี๋ยวไปฟังในรายละเอียดกันต่อนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าเราก็ต้องการกำลังใจทุกข์ใจเหนื่อยใจอาจารย์ก็แนะนำสวดมนต์นั่งสมาธินะปฏิบัติสมาธิกรรมฐานภาวนาอาศัยแรงครูกำลังครูนะครับประสิทธิความมงคลให้กับตัวเราซึ่งในปี 2566 นี้นะครับอาจารย์จะมีการจัดพิธีไหว้ครูประจำปี ไหว้ครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยนะครับก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นี้นะครับใครที่อยากจะเดินทางมาร่วมงานนะครับก็อยากให้ติดต่อลงทะเบียนกันเข้ามาก่อนแจ้งจำนวนนิดนึงนะครับอาจารย์จะได้เตรียมโรงทานเตรียมอาหารเตรียมแม้กระทั่งของแจกปีนี้นะครับปี 256 อาจารย์จะแจก พระผงบรมครูนะซึ่งตอนนี้อาจารย์จัดสร้างขึ้นมาเพื่อจะแจกในวันไหว้ครูโดยเฉพาะนะโดยพระผงนี้ด้านหน้าจะเป็นรูปบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปบรมครูฤาษีพรหมนารอดซึ่งท่านทั้งสองก็เป็นบรมครูของอาจารย์เองแล้วอาจารย์ก็ได้เขียนยันปัทมังลงไปแล้วก็เขียนยันอะไรอีกหลายอย่างนะครับเพื่อประสิทธิให้เกิดความมงคลแก่คนที่ได้รับนะอันนี้จะแจกเท่านั้นนะจะแจกเป็นรุ่นพิเศษที่จะแจกวันไหว้ครูใครที่เดินทางมาร่วมพิธีไหว้ครูนะครับก็จะได้รับไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมีพิธีครอบครูนะบูชาครูครอบครูนะมีครูโหนครูช่าง ครูยันครูมนคาถานะศิษย์ท่านไหนที่ต้องการครอบครูประจำปีให้เป็นมงคลก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนด้วยอาจารย์จะได้จัดคิวเรียงลำดับอะไรต่างๆเพื่อให้ไม่ช้านะครับใครที่สนใจจะมาร่วมงานไหว้ครูประจำปี 2566 นี้นะครับติดต่อกันเข้ามาด่วนนะครับที่ Line @OpenDown นะครับบอกจำนวนคนที่จะมาด้วยการมาก็ไม่ต้องเตรียมอะไรกันมาก็ใส่ชุดขาวกันมาส่วนใครจะเตรียมดอกไม้ดอกบัวดอกมะลิมาไหว้ครูก็ตามสะดวกจะมีการสงน้ำบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะมีพิธีครอบครูบูชาครูกันนะใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนากรกฎกันยายน 2566 นะครับชาวลัคนากรกฎดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์ตอนนี้เดินดีมีกำลังตั้งแต่ต้นเดือนนะครับและมีอิทธิพลของดาวพระศุกร์ตอนนี้มากุมลัคนาชาวกรกฎอยู่ดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของโภคทรัพย์เป็นตัวแทนของโลกียะต่างๆความสุขความบันเทิงนะครับมากุมลัคนาและได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าราชาโชคอีกด้วยนะครับแล้วจะอยู่ตรงเนี้ยมาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมนะยาวไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลดีให้ชาวลัคนากรกฎนะทั้งเรื่องการงานการเงินโดดเด่นนะครับถือเป็นเดือนที่มีความสุขความเจริญความสำเร็จสมปรารถนาอย่างยิ่งเลยนะครับ เรื่องของการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ 18 สิงหาคมยาวมาเลยนะครับจนถึง 18 กันยายนฉะนั้นตั้งแต่ 18 สิงหาถึง 18 กันยาเนี่ยการเงินจะมีความหนักแน่นมั่นคงมีได้รายได้ได้รายรับนะครับจากสิ่งที่ลงทุนลงแรงจากสิ่งที่จัดการไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะกลับมาเป็นเม็ดเงินทั้งหมดเลยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสได้รับเม็ดเงินนะเม็ดเงินจากการลงทุนให้ชื่นอกชื่นใจเลยและอิทธิพลดาวพระศุกร์ที่มาเป็นราชาโชคกุมลัคนาอีกอยู่ร่วมกับพระเกศอย่างเงี้ยครับจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จนะด้านการเงินการลงทุนการเสี่ยงโชคต่างๆมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายเลยนะครับจะได้รับกัลยาณมิตรมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะแล้วกัลยาณมิตรก็จะขับเคลื่อนช่วยกันขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จความเจริญด้านการเงินโดดเด่นตลอดทั้งเดือนนะครับถือว่าในเดือนกันยายนนี้นะชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็จะได้รับเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนให้ชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียวครับ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองไม่สะดวกเดินทางอาจารย์ก็แนะนำให้สั่งตำรานี้ไปเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคาร ตอนนี้ดาวอังคารโคจรมาเป็นมหาจักรนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกว่ามหาจักรจะฟักตัวให้เป็นใหญ่นะก่อนจะได้ก็บากบั่นฟันโฉงเฉงเลยฉะนั้นจะเกิดความสำเร็จนะครับก็ต้องสู้ต้องลุยนะแล้วการสู้การลุยเนี่ยนะครับ ชาวลัคนากรกฎก็ต้องมา action มาดูมาตรวจสอบมาเฝ้าดูมาสั่งการอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนงานไปในทางที่ดีนะครับใครที่ทำการค้านะไม่ว่าจะเป็นมีการผลิตด้วยหรือจะซื้อมาขายไปมีโอกาสดีเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับจากการค้าเหล่านี้นะจะเกิดการขยับขยายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ให้มุ่งเน้นการพัฒนาจุดรั่วต่างๆซ่อมแซมอุดรูรั่วปรับปรุงคุณภาพงานของเราทั้งสินค้าทั้งบริการนะครับเพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับก็ให้มุ่งเน้นการสื่อสารการปรับปรุงสิ่งเดิมรวบรวมความสำเร็จในอดีตมาเป็นวิธีการใหม่ๆเพื่อช่วยเกื้อกูลดวงชะตาด้านการงานได้ดีนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่เนี่ยนะครับถ้าอยาก ให้รักหวานชื่นสบายใจมากขึ้นเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เว้นระยะห่างสักนิดหนึ่งอย่าไปจู้จี้จุกจิกอย่าไปกวนใจหรือจู้จี้จุกจิกจนเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ความคิดเห็นขัดแย้งโต้แย้งกันได้นะครับส่วนคนไม่มีคู่นะครับในเดือนนี้จะมีโอกาสพบเจอแบบฟุกๆนะอาจจะมาจากคนที่เราดีลงานกันติดต่อประสานงานกันคนรู้จักแนะนำมาอย่างนี้นะครับให้มีเพื่อนคุยได้คลายเหงากันได้ไปก่อนนะครับ
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณ ไม้ครูพญางิ้วดำ พุทธคมเข้มขลังนานับประการ อาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยม มีอำนาจวาสนาบารมี ปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆ มีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟ ป้องกันเหตุร้ายนานาประการ ป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตราปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาในเกณฑ์จันคุรุสุริยาเสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำจัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง 66 องค์เท่านั้น ไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น ตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครูกำลังครูประสิทธิสมปรารถนามีโชคลาภโภคทรัพย์ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390
เรื่องสุขภาพนะครับ งานดีเงินดีแล้วทำงานหนักก็ระมัดระวังอ่อนเพลียปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าบางคนอาจจะรักษาฟันมาระยะยาวอย่างนี้ครับระวังปวดเข่าฟันผุรักษารากฟันไว้ด้วยนะครับ ปรับดวงเสริมชะตาเนี่ยนะครับให้ชาวลัคนากรกฎนะครับไปร่วมบุญ สร้างเสนาสนะซ่อมสร้างศาสนสถานต่างๆและก็ฝึกอุทิศบุญ358นะครับใครไม่เข้าใจว่าเป็นอย่างไรไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist กดที่ธรรมะธรรมนิมิตแล้วเข้าไปดู EP ที่8นะครับอาจารย์ได้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลยฝึกทำกันนะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครจะไปสอบแข่งขันใครจะไปสัมภาษณ์งานเลือกวันตามตัวเลขที่อาจารย์แนะนำหรือใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้ก็ให้ไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับทำรายการโชคลาภไว้ให้แล้วกดที่ playlist แล้วก็ไปดูเลือกรายการเกี่ยวกับโชคลาภนะครับก็คือวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวไปดูแล้วก็นำตัวเลขตรงนี้ไป mix and match ไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ เลขมงคลนะครับ 69134 ปี 256 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 086-336-6390